ไม่เคยมีใครเห็นแซม ยุรนันท์ ต้นตระกูล หน้าตาดีจนอึ้ง เราจะเห็นว่าแซม ยุรนันท์ ภมรมนตรี หน้าตาดีไม่มีเปลี่ยน แม้ปัจจุบันอายุ หกสิบ ปีแล้วก็ตาม แต่หล่อเป๊ะและแข็งแรงมากๆเหมือนหนุ่ม ยี่สิบ กว่าๆเลยทีเดียว ล่าสุดหนุ่มแซมได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว เผยภาพคุณปู่คุณย่า เผยว่า ภาพแห่งความทรงจำ ภาพนี้เป็นภาพคู่ของคุณปู่คุณย่าครับ พลตรีพัชชำนาญครุวิทย์ และแพทย์หญิงแอนเนลี่ ภมรมนตรี ความทรงจำวัยเด็กที่ผมเห็นอยู่เป็นประจำทุกวัน คือทุกเช้าที่พ่อตื่นนอนสิ่งแรกที่ทำคือหยิบรูปคุณปู่คุณย่ารูปนี้ ที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์ใต้หมอนขึ้นมาจูบ และทุกวันเมื่อพ่อจะออกจากบ้าน ก็จะมายืนตรงทำความเคารพที่หน้ารูปคุณปู่คุณย่ารูปนี้ ซึ่งใส่กรอบติดไว้ในห้องโถงของบ้านครับ ถึงแม้ว่าผมนั้นจะเกิดไม่ทันคุณปู่คุณย่า แต่ก็รับรู้ได้ถึงความรัก ความผูกพันที่คุณพ่อผมมีต่อคุณปู่คุณย่าครับ และเมื่อได้เห็นภาพนี้ทีไร ความทรงจำดีๆเหล่านั้นก็จะกลับมาครับ บัดนี้คุณปู่คุณย่าก็ยังคงอยู่คู่กันที่เจดีย์สีขาวของเรา ณ วัดคฤหบดี วัดประจำตระกูลภมรมนตรีครับ ท่ามกลางแฟนคลับแห่กดไลค์ เห็นตรงกันว่าเป็นภาพถ่ายที่ดีที่สุด และชื่นชมความสวยหล่อของคุณปู่คุณย่า